เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า โครงการระดับพันล้านดอลลาร์เนี่ย ที่แบบถูกวางไว้เป็นอนาคตของชาติเลยนะ สุดท้ายจะกลายเป็นแค่คูน้ำที่ไม่มีทางออกได้ยังไง
อืแค่ฟังก็รู้สึกว่ามันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนมากแน่ ๆ เลยค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องโครงการคลองฟูนันเตโชของกัมพูชาครับ
โอ้โห เรื่องที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้เลย
ครับ โครงการนี้มูลค่ามหาศาลมากนะ ตั้ง 1.7 พันล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ แล้วก็เคยถูกประกาศอย่างยิ่งใหญ่เลยว่าเป็นเส้นเลือดใหม่แห่งศักดิ์ศรีของชาติ
แต่ที่มันน่าทึ่งก็คือ ความฝันนี้กำลังจะพังทลายลงครับ
เพราะเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะการตอบโต้ที่แบบเหนือชั้นมากแล้วก็คาดไม่ถึงเลยจากเวียดนาม
อืม
และที่มันพีคที่สุดก็คือประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับ
คะ ไทยเราไปเกี่ยวอะไรด้วยคะ
กลายเป็นว่าเราได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลย โดยที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เฮ้ย จริงเหรอคะ
จริงครับ ซึ่งการเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ยก็มาจากการวิเคราะห์เนื้อหาจากวิดีโอชิ้นหนึ่ง ที่สรุปสถานการณ์ทั้งหมดนี้ไว้ได้แบบเข้มข้นมากครับ
น่าสนใจมากค่ะ นี่คือกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมของเกมภูมิรัฐศาสตร์เลยนะ ที่การตัดสินใจแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นโดมิโนไปในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเลย
อืม
เรามาสำรวจกันดีกว่าค่ะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นมายังไงกันแน่
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ก่อนจะไปถึงจุดที่เวียดนามเขาเอาคืนแบบเจ็บแสบเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจก่อน ว่าทำไมกัมพูชาถึงทุ่มสุดตัวกับโครงการนี้มากขนาดนั้นครับ
ถ้าจะให้สรุปด้วยคำเดียวเลยนะคะ ก็คือคำว่าเอกราชค่ะ
เอกราช
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์มาเนี่ย ในยุคของฮุนเซนจนมาถึงลูกชายของเขา เขามีความต้องการที่แรงกล้ามากที่จะแบบหายใจด้วยจมูกของตัวเอง
อ๋อ
คือไม่อยากจะพึ่งพาเวียดนามอีกแล้ว โดยเฉพาะเรื่องการขนส่งสินค้าทางทะเล
ที่ปกติคือต้องผ่านเวียดนามตลอดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ สินค้าจากพนมเปญต้องล่องไปตามแม่น้ำโขง เพื่อไปออกทะเลที่ท่าเรือของเวียดนาม มันเหมือนถูกบีบคอทางเศรษฐกิจอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการพยายามปลดแอกตัวเองทางโลจิสติกส์สินะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของโครงการคลองฟูนันเตโช คือขุดคลองยาว 180 กิโลเมตร ตัดตรงจากพนมเปญให้ออกอ่าวไทยได้เลย
ไม่ต้องง้อใครอีกต่อไป
แต่คำถามสำคัญคือ เงินทุนมหาศาล 1.7 พันล้านดอลลาร์นี่มาจากไหนครับ
ก็มาจากผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่เรารู้จักกันดี จีนค่ะ
จีนอีกแล้ว
ค่ะ ที่เข้ามาให้เงินทุนก้อนมหึมา ภายใต้โครงการ Belt and Road Initiative ซึ่งแน่นอนว่าจีนไม่ได้ให้เงินเพื่อการกุศลแน่ ๆ เขามองการไกลกว่านั้นเยอะค่ะ
ครับ
ในวิดีโอวิเคราะห์ว่านี่คือส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าสร้อยไข่มุกของจีน
ยุทธศาสตร์สร้อยไข่มุก พอจะขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
มันคือยุทธศาสตร์การสร้างเครือข่ายฐานทัพเรือ แล้วก็จุดยุทธศาสตร์ทางการค้า ลากยาวจากจีนแผ่นดินใหญ่ ผ่านทะเลจีนใต้ไปจนถึงมหาสมุทรอินเดียเลยค่ะ
โอ้โห สเกลใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานและการค้าให้ตัวเอง คลองฟูนันเตโชในมุมของจีนเนี่ย ไม่ใช่แค่คลองขนส่งสินค้า แต่มันคือไข่มุกเม็ดสำคัญที่จะทำให้กองทัพเรือจีนเข้าถึงอ่าวไทยได้โดยตรง
โดยที่ไม่ต้องผ่านช่องแคบมาลากา
ถูกต้องค่ะ ที่พลุกพล่านแล้วก็อยู่ใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกา
อืม
ถ้าโครงการนี้สำเร็จก็คือจีนได้จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแผนระยะยาวของเขาไปเลย
ฟังดูเป็นแผนที่วินวินสำหรับกัมพูชาแล้วก็จีนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีเงินทุนจากมหาอำนาจ มีวิสัยทัศน์ของผู้นำ แต่ก็น่าแปลกที่แผนใหญ่ขนาดนี้ กลับมองข้ามตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่อยู่ปลายน้ำไปได้ยังไง
นั่นคือจุดที่ผิดพลาดมหันต์เลยค่ะคุณ
ค่ะ
ปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่คือการขุดคลองขนาดมหึมาแบบนี้ มันเหมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ของแม่น้ำโขงโดยตรง
อ๋อ
มันจะเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำทั้งระบบเลย และประเทศที่อยู่ปลายน้ำที่สุดที่จะโดนผลกระทบไปเต็มๆ ก็คือเวียดนามครับ
ผลกระทบที่ว่านี้มันรุนแรงขนาดไหนคะ รุนแรงถึงขั้นเป็นหายนะระดับชาติได้เลยค่ะ
โห
ต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงของเวียดนามเนี่ย เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำที่เลี้ยงคนทั้งประเทศ
ครับ
เป็นแหล่งส่งออกสำคัญของโลกด้วย
ใช่ครับ
พอคลองฟูนันเบี่ยงน้ำจืดจำนวนมหาศาลออกไปทางอ่าวไทย น้ำจืดที่จะไหลลงสู่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงก็จะลดลงอย่างน่าใจหาย
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นตามมาครับ
สิ่งที่จะตามมาคือน้ำเค็มจากทะเลจะรุกเข้ามาในแผ่นดินมากขึ้น พื้นที่เกษตรกรรมที่เคยอุดมสมบูรณ์อาจจะกลายเป็นดินเค็มไปเลย
คือปลูกอะไรไม่ได้อีกเลย
ใช่ค่ะ มันคือการคุกคามความมั่นคงทางอาหารของเวียดนามโดยตรงเลยนะคะ
เมื่อเห็นหายนะอยู่ตรงหน้าแบบนี้ แล้วทางเวียดนามเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอครับ
เขารู้และเขาทำค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเวียดนามใช้ช่องทางการทูตมาตลอด เขาเตือนแล้วเตือนอีก ขอข้อมูลโครงการเพื่อประเมินผลกระทบ
ก็คือทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่กัมพูชาทำคือการเมินเฉย ปัดว่าเป็นเรื่องภายในไม่ต้องชี้แจงใคร
โอ้
นั่นคือการจุดชนวนเลยนะนั่น เป็นการเดินเกมที่ผิดพลาดมากค่ะ เพราะกำลังไปลองดีกับชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องความอดทน การวางแผนที่แยบยลและความเด็ดขาดที่สุดชาติหนึ่งในภูมิภาคนี้เลย
และแล้วเมื่อคำพูดมันใช้ไม่ได้ผล เวียดนามก็เลยต้องใช้การกระทำสั่งสอนแทน
ซึ่งวิธีการของเขานี่มันเหนือชั้นจริงๆ
ทำยังไงครับ
ไม่มีการส่งทหาร ไม่มีการยิงปืนขู่ แต่มีภาพถ่ายดาวเทียมกับข้อมูลวงในหลุดออกมาในโซเชียลมีเดียของเวียดนาม
ครับ
เผยให้เห็นว่ารัฐบาลเวียดนามได้อนุมัติโครงการโครงสร้างพื้นฐานชิ้นหนึ่ง ที่ต้องเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ปิดประตูตีแมวที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ยุทธศาสตร์ปิดประตูตีแมว ฟังดูน่ากลัวนะครับ มันคืออะไรครับ
เวียดนามกำลังสร้างโครงการเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่ของจังหวัดท้ายบิ่นกับเกาะที่ชื่อว่าเกาะเตียนไหค่ะ
เกาะเตียนไห่
ซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่บังเอิญตั้งขวางอยู่ตรงปากทางออกสู่ทะเลของคลองฟูนันเตโชแบบพอดิบพอดีเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ การเชื่อมต่อที่ว่านี่ในวิดีโอต้นทางเขาเน้นมากว่า มันไม่ใช่สะพานใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือหัวใจของแผนทั้งหมด มันไม่ใช่สะพานที่เรือจะลอดผ่านไปได้
แต่เป็นอะไรครับ
แต่มันคือโครงการวิศวกรรมที่เรียกว่า Causeway
Causeway
คือการถมดินและหินลงไปในทะเล เพื่อสร้างเป็นแนวถนนยาวถึง 47 กิโลเมตร
47 กิโลเมตร
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างแผ่นดินใหม่ขึ้นมา เพื่อกั้นขวางทางออกสู่ทะเลของคลองฟูนันไว้เกือบทั้งหมด
พูดง่ายๆก็เหมือนจู่ๆก็มีคนมาสร้างกำแพงยักษ์ปิดหน้าประตูบ้านเราเลย
แบบนั้นเลยค่ะ
โห นี่มันคือการตอบโต้ด้วยวิศวกรรมศาสตร์ล้วนๆเลยนะ
ไม่ต้องรบ แต่เจ็บยิ่งกว่า
แต่เดี๋ยวนะครับ การถมทะเลสร้างถนนขวางเส้นทางเดินเรือของประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ มันทำได้ง่ายๆเลยเหรอครับ ไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศมาห้ามเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือความแยบยลของเวียดนาม
ครับ
จุดที่สร้างคอสเวย์นั้นอยู่ในน่านน้ำอาณาเขตของเวียดนามทั้งหมด
อ๋อ
เขาจึงอ้างได้เต็มปากว่า นี่คือโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศของเขาเอง
เพื่อเชื่อมแผ่นดินกับเกาะของเขา ไม่เกี่ยวอะไรกับใคร
เป็นการเดินเกมที่ฉลาดมากค่ะ คือใช้สิทธิ์ของตัวเองตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเต็มที่
เพื่อจัดการกับปัญหาที่เพื่อนบ้านสร้างขึ้น เป็นการเช็คเมทเลย
ใช่ค่ะทำอะไรไม่ได้เลย
สุดยอดจริง ๆ แล้วผลที่ตามมาคืออะไรครับ คลองฟูนันกลายเป็นคลองตันไปเลยเหรอ
ผลก็คืออ่าวทะเลที่คลองฟูนันต้องใจจะไหลออกมาถูกปิดตายไปแล้วเรียบร้อย
อ้าว
มันจะเหลือแค่ช่องแคบแคบเล็กมากๆ อยู่ทางฝั่งตะวันตก ซึ่งบีบให้เรือทุกลำต้องไปใช้เส้นทางนั้นแทน
แล้วเรือสินค้าใหญ่ๆล่ะครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ หมดสิทธิ์เข้าออกโดยสิ้นเชิง ความฝันของกัมพูชาที่จะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกแห่งใหม่
พังทลายลงในพริบตา
ใช่ค่ะ
แล้วช่องแคบเล็ก ๆ ที่เหลืออยู่นั่นมันหันไปทางไหนครับ
และคำตอบของคำถามนี้แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด
ครับ
ช่องแคบที่ว่านั่น มันหันหน้าเข้าหาอ่าวไทยค่ะ
อ่าวไทย
ฝั่งประเทศไทยของเรานี่เอง
นี่คือจุดที่เรื่องราวพลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่าประเทศไทยซึ่งไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งนี้เลย อยู่ๆก็กลายเป็นผู้กุมเกมคนสำคัญไป
โดยปริยายเลย
ในวิดีโอที่ผมดูมานี่เขาสรุปประโยชน์ที่เราได้ไว้ 3 ข้อหลักๆ เลยคือ เรื่องอำนาจต่อรอง โอกาสทางเศรษฐกิจ และความมั่นคง
อืม
อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ ว่าแต่ละข้อมาส่งผลกับเราจริงๆยังไง
ได้เลยค่ะ ข้อแรก อำนาจการต่อรองมันย้ายมาอยู่ในมือของไทยโดยอัตโนมัติ เรากลายเป็นผู้คุมประตูของเส้นทางเดินเรือเส้นใหม่นี้ไปเลย
เรือทุกลำที่จะเข้าออกจากคลองฟูนันต้องผ่านหน้าน้ำเรา
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนี่เป็นสถานะทางยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศยอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อให้ได้มา แต่เราได้มาฟรี
โอ้โห
ข้อ 2 คือโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาล ท่าเรือในภาคตะวันออกของเรา โดยเฉพาะแหลมฉบัง จะได้อานิสงส์ไปเต็ม
เรือก็อาจจะเลือกมาใช้บริการที่บ้านเราแทน
ๆ ใช่ค่ะ และข้อที่ 3 ซึ่งสำคัญมากในทางยุทธศาสตร์ คือเรื่องความมั่นคง
ยังไงครับ
เราจะสามารถรับรู้ทุกความเคลื่อนไหวของเรือทุกลำที่ผ่านเข้าออกจากคลองนี้ได้ทั้งหมด
โดยเฉพาะเรือของจีน
ใช่ค่ะ เท่ากับว่าเรามีด่านตรวจการทางทะเลชั้นดีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแห่ง โดยไม่ได้ร้องขอเลย
เหมือนกับเวียดนามเป็นคนแก้ปัญหาของเขา แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นการมอบแต้มต่อมหาศาลให้กับประเทศไทยไปซะอย่างนั้น
แบบนั้นเลยค่ะ
แล้วสถานการณ์ในกัมพูชาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพใหญ่ จะเห็นว่าสถานการณ์ภายในกัมพูชาตอนนี้ลุกเป็นไฟเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
พอประชาชนที่เขารู้เรื่องนี้เข้า ก็เริ่มออกมาแสดงความไม่พอใจกันใหญ่ แต่ที่น่าสนใจคือ คราวนี้เขาไม่ได้ต่อว่าเวียดนามนะคะ
เขาตอบว่าใครครับ
หันมาตั้งคำถามกับรัฐบาลของตัวเองแทน
เขาตั้งคำถามว่าอะไรบ้างครับ
เป็นคำถามที่เจ็บแสบมากค่ะ เช่น ทำไมรัฐบาลของเราถึงอ่อนแอและสายตาสั้นขนาดนี้
อืม
แล้วก็มีคำถามที่จุดประเด็นชาตินิยมขึ้นมาเลยคือ เราเสียเกาะเตียนไหไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่เคยบอกประชาชนเลย
โอ้โห ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนมากเลยนะ
มากค่ะ ในมุมมองของเวียดนามเกาะนี้เป็นของเขามาตลอด แต่สำหรับชาวกัมพูชาชาตินิยมบางกลุ่ม เขามองว่ามันคือดินแดนที่เคยเป็นของอาณาจักรขอมโบราณ
การที่รัฐบาลไม่เคยพูดถึงเกาะนี้ แล้วจู่ๆมันกลายมาเป็นกำแพงขวางโครงการแห่งชาติ
ก็เลยกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีเลยค่ะ จุดประเด็นความไม่ไว้วางใจในรัฐบาลขึ้นมาอย่างรุนแรง
กลายเป็นว่าจากที่หวังจะสร้างผลงานชิ้นโบแดง ตอนนี้กลับต้องมารับศึกหนักถึงสองด้าน
ทั้งจากเกมของเวียดนามและจากแรงกดดันของประชาชนในประเทศ
แล้วทางฝั่งเวียดนามล่ะครับ
ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงค่ะ ในโซเชียลมีเดียของเวียดนามนี่แทบจะจุดพลุฉลองกันเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ มีการใช้คำติดปากออกมาว่า โอไดลา ซึ่งแปลประมาณว่า ตรงนี้แหละ
คือการตอกย้ำว่าพวกเขาเอาคืนตรงจุดนี้
ใช่ค่ะ เขามองว่านี่คือการเอาคืนที่สะสมที่สุดแล้วสำหรับการกระทำของกัมพูชา
เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและพลิกไปพลิกมาจริง ๆ ครับ งั้นเรามาลองสรุปภาพรวมของผู้เล่นแต่ละฝ่ายตามที่วิดีโอวิเคราะห์ไว้กันอีกครั้งนะครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากกัมพูชา จากความฝันอันยิ่งใหญ่ ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นหนี้สินก้อนโตกับจีน
และยังต้องเผชิญกับปัญหากดดันอย่างหนักภายในประเทศของตัวเองอีก
ครับ ต่อมาคือจีนในฐานะผู้ลงทุนรายใหญ่
ก็กำลังจะสูญเงินมหาศาล 1.7 พันล้านดอลลาร์ไปเกือบเกือบฟรีๆ เพราะโดนโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนาม แค่ชิ้นเดียวขวางเอาไว้
ทำให้จิ๊กซอว์สร้อยไข่มุกของเขาหลุดหายเป็นหนึ่งเม็ดสำคัญ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่เวียดนามคือผู้ชนะที่เยือกเย็นและคำนวณมาอย่างดีที่สุดในเกมนี้
สามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลย
และสุดท้ายประเทศไทยของเรา
ตาอยู่ของเรานี่เอง
ที่อยู่เฉยๆ แต่กลับกลายเป็นผู้คุมเกมคนสำคัญ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นตาอยู่ที่คว้าพุงปลาไปกิน
โดยที่หลายคนอาจจะยังงงๆอยู่เลยนะคะ
นี่แหละครับ บทเรียนราคาแพงจริง ๆ ของการเมืองระหว่างประเทศ
บทเรียนสำคัญที่สุดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ การจะเดินเกมใหญ่ในเวทีระหว่างประเทศเนี่ย ต้องศึกษาผู้เล่นรอบข้าง และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นให้ถี่ถ้วนรอบด้านเสียก่อน เพราะมันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและกลยุทธ์ที่ซับซ้อนกว่าที่เห็นเสมอเลยค่ะ
ครับผม และทางผู้จัดทำวิดีโอต้นทางที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ ก็ได้ฝากข้อความทิ้งท้ายไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ว่าหากผู้ฟังท่านใดสนใจติดตามเกมการเมืองระดับโลก ที่พลิกผันและเต็มไปด้วยข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่จะนำมาเสนออีกนะครับ
อืม
และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อครับ กับคำถามที่ว่า เมื่อภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพียงชิ้นเดียว อะไรคือสิ่งต่อไปที่ประเทศในแถบนี้ รวมถึงไทยควรจับตามองเป็นพิเศษ เพื่อเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นโอกาส